สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับ สุหม่องสุบ่อน ครับวันนี้พ่อๆกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง สิมาไก่ครับ สิมาเฮ็ดไก่อบโอ่งนะครับ สู่พี่สู่น้องกินนะครับ เพราะว่าเตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกครับ เสียบไปครับ เสียบไป เสียบแล้วก็หมุนไป เสียบใส่ปีก ทำไก่อบโอ่งครับ เลยครับ ไก่อบโอ่งครับ ไก่อบโอ่ง เอาพรางตัวไปก่อน ใส่เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยไก่อบทดลองครับ ต่อไปก็มีฝาปิด ทีนี้ก็รอให้ประมาณ 40 นาทีนะครับ ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวค่อยมาดูครับ ไอ้นี่ปิดไว้ ทับนะครับ เพราะว่ามันลมมันแรง โอเค เดี๋ยวมาดูครับ ครับพี่น้อง นะครับ ลองอบเบิ่งนะครับ ไก่อบโอ่งนะครับ อบโอ่งงามๆนะครับ สวยๆ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวปีใหม่เจอกันพี่น้อง ปีใหม่เจอกันแน่นอน ถือว่าโอเค ถือว่าผ่านพี่น้อง ส่ำนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เป็นไก่อบโอ่งพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านนะครับ ผ่าน สุดยอดนะครับ ชั่วโมงกว่ พี่น้องนะครับอบคำโพดนะครับเพราะว่า เวลาค่ำเกินไปพี่น้อง ชั่วโมงกว่าๆนะครับได้สำนีนะครับถือว่าสุกแล้วนะครับนี่ครับ เตาอบครับ